สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องเกริ่นก่อนเลยว่าคลิปนี้น้ำอัดครั้งที่2นะคะ คือครั้งแรกเนี่ยกำลังจะอัปโหลดแล้วเมมเสียแบบ โมโหตัวเองมากเลย แต่น้ำก็คิดแล้วว่ายังไงก็จะต้องอัพคลิปนี้ทำคลิปนี้ออกมาให้ได้นะน้ำคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมือใหม่นะคะกับเครื่องสำอางที่ควรมีนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะคะ คือมีน้องๆขอมาหลายคลิปมากเลย แต่ว่าน้ำไล่ทำให้อยู่นะ อาจจะมีแบบว่าแซงคิวกันบ้างหรืออะไร เพราะว่ามันบางทีอย่างแต่งหน้าสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะทำให้ก่อนนะคะ แต่ว่าคลิปที่ขอมานะก็จะทยอยทำนะ แล้วก็จะมีน้องที่ขอให้พี่น้ำรีวิวลิปลอกนะ จะบอกว่าอะไรอ่ะน้ำอ่ะแล้วคือน้องขอปุ๊บน้องก็ไปหาซื้อนะ พอซื้อมาปุ๊บโอ้โหแบบมันเป็นของปลอม คือฉันอยากจะฆ่าคนขายมากเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงจะไปหาของแท้ <laughs> มารีวิวให้ดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามือใหม่นะคะ กับเครื่องสำอางที่ควรมีเนี่ย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวชมกันเลยค่ะ ไปเลย ค่ะ ก็คลิปนี้นะน้ำพยายามจะพูดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็สั้นๆได้ใจความนะ คือยากหน่อยแหละ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเครื่องสำอางที่น้ำเลือกมาเนี่ยน้ำจะเลือกเครื่องสำอางที่ราคาถูกนะคะ แล้วดีแล้วที่น้ำใช้อยู่นะ แล้วก็ตัวแรกที่น้ำจะพูดถึงเนี่ย เป็น ตัว cushion cushion นะคะ วันนี้น้ำเลือกของ Cathy Doll มาทำไมน้ำเลือก cushion มา cushion เนี่ยเป็นอะไรที่ทาง่ายที่สุดแล้วนะเขาก็มีแบบว่าฟองน้ำมาให้ใช่ไหมเราก็แค่จิ้มจิ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ tap tap ให้ทั่วหน้าเหมือนการทาแป้งพับนะคะ อยู่ประมาณ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะ แล้วน้ำก็เคยทำคลิปไปแล้วด้วยแล้วใช้ดีด้วยนะคะ คือน้ำไม่แนะนำให้สำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ควรใช้ foundation หรือรองพื้นแบบขวดนะ เพราะว่ามันจะเกลี่ยยาก แล้วก็เกลี่ยอาจจะยังไม่ถนัดจะทำให้เสียเวลานะหน้าอาจจะเป็นคราบได้นะคะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นคราบแน่นอนนะ แล้วก็ต่อไปนะคะน้ำจะพูดถึงแป้งฝุ่นก่อนนะ แป้งฝุ่นวันนี้น้ำแนะนำของ Cover Mark นะคะ ตัวนี้เนี่ยน้ำซื้อใน EVEANDBOY อยู่ที่ 215 บาทหรือประมาณเนี้ย200 ต้นๆนะ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วนางเนี่ยคุณสมบัตินางเนี่ยคุมมันมาก แล้วการทาแป้งฝุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ทาง่ายมาก เราจะใช้พัฟ แล้วก็ tap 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 เอา หรือว่าจะใช้แปรงวนวนวนแล้วก็ทาทั่วหน้าแค่นี้หน้าก็เรียบเนียนแล้วนะคะ หรืออยากจะให้ถูกกว่านี้อีกใช้ของไดโซเลยจ้า นี่เห็นไหมไดโซนะคะ ราคาอยู่ที่100หรือ60 บาทนะไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้ซื้อมาสักพักแล้ว แล้วก็นางก็มี shimmer ข้างในนะ ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ก็คือใช้ได้ระดับดีเลยนะ แล้วแถมมีพัฟมาให้เนี่ยเห็นไหมถือว่าเราจิ้มลงไปใช่ไหมแล้วก็ tap ให้ทั่วหน้า แค่นี้เองนะคะ สบายราคาสบายกระเป๋าด้วยโอเคต่อไปนะสำหรับคนที่ทาแป้งพับเป็นแล้วเนาะ up level ขึ้นมาอีกนิดนึงวันนี้นะจะพูดถึง2ตัวนี้นะคือแป้งบูเต้นะคะบูเต้ Super Oil Control Powder นะตัวนี้น้ำเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะใครที่หน้ามันนะจ๊ะแนะนำให้ใช้แป้งบูเต้บอกเลยว่า คุมมันฟันธงจริงๆราคาน้ำซื้อมา50บาทสำหรับน้ำเนี่ยราคาเนี่ยมัน50บาทมันก็โอเคแล้วก็ไม่แพงด้วยแล้วใช้เนี่ยน้ำใช้เป็นตลับที่10แล้วมั้งคะประมาณนี้นะคือใช้ติดตัวตลอดเลยแล้วก็ระหว่างวันหน้าก็ไม่ drop ไม่หมองนะแล้วก็นานๆจะได้แบบซับหน้านะคะก็เอาอยู่นะแล้วก็ถ้าใครมี budget ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอยากจะได้แป้งแพงกว่านี้ก็คือเป็นของเซฟ o ล่านะที่นำใช้เนี่ยเป็นของเซฟ o ล่าเบอร์20นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนางก็คุมมันโอเคอยู่นะถามว่า2ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ดีทั้ง2ตัวเลยนะแต่ราคามันค่อนข้างต่างกัน นิดนึงนะคะแป้งบูเต้เนี่ยถ้าใครจะไปซื้อนะหรือยังไม่เคยใช้แต่อยากจะใช้เนี่ยน้ำแนะนำว่าก่อนที่จะตัดสินใจหยิบมาเนี่ยต้องถามทางร้านก่อนนะว่าสีผิวเราเหมาะกับแป้งเบอร์ไหนเพราะว่าแป้งเขาค่อนข้างเข้มนะคะที่น้ำเลือกมาเนี่ยน้ำยังใช้เบอร์1เลยนะแป้งตัวนี้นะคะก็อย่าซื้อผิดกันล่ะถ้าซื้อผิดแล้วมันจะเสียเวลาเนาะโอเคต่อไปนะคะเป็นที่เขียนคิ้วละกันวันนี้น้ำเลือกUT Flower Vivi มานะคะตัวนี้เห็นไหม ก็จะเป็น ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ก็จะเขียนง่ายการเขียนคิ้วแบบฝุ่นคือน้ำคือยกตัวเองเป็นหลักนะคือตอนที่น้ำหัดเขียนคิ้วแรกๆน้ำใช้ดินสอแล้วการเขียนดินสอบางทีมันไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับเรามันฝืนนะ แล้วก็เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะว่ามันก็เป็นฝุ่นๆใช่ไหมแล้วก็ป้ายของเราไปเรื่อยเสร็จแล้วก็ถ้าไม่ได้เราก็เช็ดเช็ดออกอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นดินสอนี่คือแบบต้องเช็ดเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขียนคิ้วแบบเจลนะเขียนคิ้วแบบเจลเนี่ยมันค่อนข้างที่โอเคเลยเพราะว่าเจลเนี่ยมันลื่นใช่ไหมคะมันก็จะแบบ เราวาดมันก็ไปตามมือเราแต่เขียนคิ้วแบบเจลเนี่ยก่อนที่จะ เขียนคิ้วเนี่ยห้ามอย่าคือไม่แนะนำให้ลงพวก foundation หรือ CCBB อะไรเลยนะเพราะว่าควรเขียนคิ้วก่อนเพราะว่าบางทีมันเลอะก็ต้องเช็ดใช่ไหมพอเช็ดแล้ว foundation หรืออะไรเงี้ยที่เราทาไปเนี่ยมันจะหลุดมันจะให้เสียเวลาต้องมานั่งเติมอะไรอย่างนี้อีกนะโอเคแล้วก็ Flower Vivi เนี่ยน้ำซื้อมา50บาทในโลตัสตอนนั้นลดราคาแต่ตอนนี้ไม่น่าหาได้แล้วนะรุ่นนี้แล้วก็แถมเอามา shading highlight shading จมูกได้นะคะตรงนี้เห็นไหมมีทุกสีเลยนะแล้วก็ พูดไปถึงอายแชโดว์เลยละกันอายแชโดว์นะสำหรับมือใหม่นะคะที่เป็นมือใหม่จริงๆทาตาไม่เป็นเลยนะน้ำแนะนำให้ใช้อายแชโดว์สี namtarn แล้วก็ที่มีสีน้อยสีอย่างเช่น3สีนี้ก็โอเคนะเรายังไม่ต้องคัดเบ้าก็ได้หรืออยากจะคัดนะคะน้ำทำคลิป วิธีการคัดเบ้าสำหรับมือใหม่ไปให้ดูแล้วนะก่อนหน้านั้นลองไปหาดูได้นะคะก็ จะเป็นอย่างนี้ก็คือเราจะทาสีเดียวก็ได้สีไหนเราทาไปเลยแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วแค่นั้นเองนะคะง่ายๆนะลองทาไปก่อนหัดฝึกมือไปก่อนแล้วค่อย up level ค่อยคัดเบ้าก็ได้นะคะโอเคต่อไปนะก็จะเป็นอายไลเนอร์วันนี้นะจะพูดถึงอายไลเนอร์ของ Etude House นะตัวนี้น้องก็ทำคลิปวิธีการเขียนอายไลเนอร์สำหรับมือใหม่ไปแล้วนะคะคือลองไปดูกันแล้วจะรู้ว่ามันง่ายมากๆเลยก็ไม่รู้ว่าจะหยิบยกตัวไหนมานะเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเขียนง่ายนะคะแล้วก็จะมีของชีเน่อีกตัวหนึ่งตัวนั้นแบบให้ความคมกริบมากน้ำจะใช้ทำ how to บ่อยมากเลยแล้วราคาไม่ถึง100ด้วยอันนี้ก็100ต้นๆแค่นั้นเองนะคะโอเคแล้วก็มาที่ ตัวนี้เป็นของ ODBO นะกับของ Essence เห็นไหมคะสองตัวนี้ราคาแตกต่างกันไหมตัวนี้ของ Essence เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดของ Essence ก่อนนะคะ Essence Silky Touch Brush นะคะ ตัวนี้อยู่ที่100ต้นๆนะ119 100อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละสีที่น้ำใช้อยู่เนี่ย เป็นสีออกเดี๋ยวนะคะ เป็นสีออกพีชๆหน่อย เวลาทาแล้วจะดูเป็นธรรมชาตินะสำหรับมือใหม่น้ำก็จะไม่แนะนำให้ ใช้สีไอ blush on blush on ที่มันเข้มเพราะว่าถ้าทาเข้มปุ๊บมันจะไล่โทนสียากนะคะก็ยังมือใหม่อยู่ก็ใช้สีอ่อนๆไปก่อนเนาะแล้วก็จะเกลี่ยง่ายด้วยดูแบบว่าหน้าไม่แบบ คือไม่เปล่งออร่า แก้มขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ ก็ใช้สีอ่อนๆไปก่อนแล้วก็ของ ODBO เนี่ยตัวนี้ไม่ถึง100นะคะเห็นไหม เปิดปุ๊บจิ้มเอามาจิ้มหน้าได้เลย แล้วก็ โทนสีก็ ใช้ได้ทุกสถานการณ์ด้วยนะคะแล้วเขามากับไฮไลท์ด้วยนะตัวนี้เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ไฮไลท์ของเขาเนี่ย เห็นไหม คือเข้มมากคือดีมากเลยไม่ถึง100นะ100หรืออะไรประมาณนี้ไม่เกินนี้นะแล้วก็เอามาไฮไลท์จมูก ปากหน้าผากอะไรได้หมดเลยนะเรียกว่า 2 in 1 เลยนะ ต่อไปนะคะตัวสุดท้ายละ ที่นั้นจะพูดถึงลิปสติกนะลิปสติกวันนี้นะคะ น้ำลืมเดี๋ยวยังไม่ตัวสุดท้าย <laughs> ขาด มาสคาร่าเดี๋ยวคุยอันนี้ก่อนลิปสติกนะลิปสติกอันนี้นะเป็นของ Wet n Wild นะคะ Wet n Wild เนี่ยใช้สี E 903C ทำไมน้ำถึงเลือกสีนี้มามันเป็นโทนสีที่ ดูไม่จัดเกินนะคะแล้วก็ ทาไปไหนก็ได้นะคือสำหรับมือใหม่ที่ เพิ่งหัดแต่งหน้าน้ำเคยเป็นนะเอ๊ะคนรอบข้างจะมองหรือเปล่ามันจะเขินจะโดนทักเอ้ยวันนี้แต่งหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทาไอ้สีนี้ทาปากสีแบบว่าสีโทนนี้ใช่ไหมที่น้ำให้ดูแล้วก็ทาปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยที่มันบางๆเขาก็จะไม่ค่อยคือมันจะเหมือนจะกลมกลืนไปเองแต่เขาจะค่อยคนรอบข้างจะค่อยๆชินไปเองอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ราคาอยู่ที่139 บาทนะคะบางทีเขาก็มีโปรนะ ลองไปดูกันนะคะแล้วก็ สุดท้ายจริงๆละเป็นมาสคาร่านะคะที่เราจะพูดถึงเนี่ยตัวนี้ของไดโซ60 บาทตัวนี้ของ Maybelline นะคะน่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วเนาะ Hyper Curve Volume Express นะคะเป็น Waterproof นะเดี๋ยวเรามาคุยตัวนี้ก่อนตัวนี้เนี่ยน้ำเคยทำคลิปอีกแล้วเหมือนกันนะคือวันนี้ที่น้ำเลือกมาเนี่ยเป็น เครื่องสำอางที่น้ำใช้จริงๆแล้วก็ส่วนมากก็จะทำคลิปบอกกับเพื่อนๆอยู่แล้วว่ามันดีเลยมาอยากมาบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลือกมาเป็นของไดโซ ตัวนี้ ถามว่าเป็นรุ่นอะไรจำไม่ได้แล้วก็ แนะนำทุกครั้งที่ปัดมาสคาร่านะคะควรที่จะใช้ที่ดัดขนตานะเพื่อความเด้งงอนของเราให้มันตามดูสะพรึงอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องติดขนตาปลอมนะ แล้วก็ใช้ดีแต่ว่าไม่กันน้ำนะคะบอกเลยว่าตัวนี้ไม่กันน้ำนะแต่มือใหม่ยังไม่ต้องกันน้ำก็ได้นะหรืออยากจะกันน้ำก็เวลาใช้ก็เวลาล้างหน้าควรใช้ remover ล้างหน้าของเราทุกครั้งแล้วก็ ขนตาของเราเนี่ยก็ควรที่จะเช็ดให้ดีนะคะเพราะดวงตาของเรามันบอบบางนะไม่ควรมีสารตกค้างนะคะมันอันตราย เดี๋ยวมาดูกันของ Maybelline นะคะเขาก็จะมาด้วยแบบนี้สรรพคุณของ Maybelline ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่ากันน้ำปัดแล้วเด้งนะ ก็ไม่พูดอะไรมากเนาะก็จะทราบกันอยู่แล้วราคาอยู่ที่100กว่าบาทนะคะถ้าน้ำจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณ100กว่าบาทแค่นั้นเองโอเคแล้วมีมาบอกกันแค่นี้นะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะหรือว่าใครที่กำลังหาเครื่องสำอางราคาถูกอยู่นะแล้วดีนะคะลองมาดูคลิปนี้กันนะโอเควันนี้น้ำลาไปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยเหมือนเดิมด้วยการกด Subscribe ในช่องนี้กดเลยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะเวลาที่น้ำทำคลิปอะไรออกมาจะได้ทราบกันนะคะแล้วก็น้ำจะใส่ลิงก์ช่องทางการติดต่อ follow IG Facebook อะไรอย่างนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะก็เข้าไปกดกันนะโอเคแล้วก็คลิปอื่นๆนะคะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปดูนะในนี้ว่าน้ำทำอะไรไว้บ้างนะคะแล้วก็ถ้ามีคำติชมหรืออยากให้น้ำทำอะไรนะคะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะน้ำยินดีตอบทุกคำถามแล้วก็ อะไรที่ติดค้างเพื่อนๆไว้คลิปอะไรต่างๆที่เพื่อนๆขอมาน้ำไม่ลืมนะพยายามทยอยทำให้วันนี้น้ำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ